ตามรอยคุณนาย
อะไร
ฟาร์มปลาคุณนายพลอย เขาทำอะไร โอ้โห โอ้โห อือหือ นี่ โบกมือหน่อยคุณนาย <laughs> โอ้
ปลาเท่าไหร่
ปลาอยู่เกือบหมื่นตัวเนี่ย ปลาทับทิม
ได้กี่เดือน
ก็เดือนเดียวเนี่ย
ยังไม่ถึงเดือน29ยังไม่ถึง 29
วันที่ 29ครบ1 เดือน วันนี้ปลานิล ก็จะมีปลานิล ปลาตะเพียนปลาสวาย นี่ครับ ในน้ำมีปลาจริงๆในนาผมก็มีข้าวนะครับโน่น <laughs> นี่มีทั้งธรรมชาติ ทั้งอาหารเสริมดูที่จะไม่โตได้ยังไง ครับ
ก็เห็นเลย
เศรษฐกิจพอเพียงครับเศรษฐกิจพอเพียง เอาแบบธรรมชาติ ปลาหมอด้วยปลาหมอ500ใช่ไหม
จ้ะ
มีปลาหมอด้วย
ก็ว่า
อันนี้ที่ร้องคาราโอเกะไว้ <laughs> นี่มีกบ กบ ค่อยๆทำไปครับ ใครที่อยาก ใช้ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงก็ ค่อยๆดูค่อยๆทำนะครับวางแผน ดีๆนะครับช้าๆครับ ค่อยๆทำช้าๆครับ
มันเร็วไม่ได้เดี๋ยวล้ม
นี่ครับมีปลาทับทิมด้วยนะ ปลาทับทิมรู้สึกจะเป็นล็อตเก่านะครับนี่นะปลาทับทิมดูจะมีปลาทับทิมด้วย นี่อันนี้เป็น ฟาง นะครับฟางข้าวนี่เราแล้วก็ จะเป็นมูลวัวเพื่อจะเกิดลายแดง นะครับเขาก็จะมากินลายแดง
กินฟาง
ครับ
กินขี้วัวกินลำ
นี่มีลำด้วย ครับในมีศาลา โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆ โอเค นะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ให้คำแนะนำฟรี นะครับ <sighs> เราก็ ขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบน คือ นี่ครับการมองมุมสูง นะครับโอเคสวัสดีครับ